ก็วันนี้มาทำบุญครับผมแล้วก็เลี้ยงมื้ออาหารให้น้องๆพร้อมกับ มอบของให้น้องๆเล็กน้อยนะครับ ก็
เรื่องในวัน
เนื่องในโอกาสวันเกิดอายุครบ 23 ปีของผมเองครับก็อยากจะมาส่งมอบความสุขให้น้อง
ทำไมเลือกที่เนี่ย
ๆเลือกที่นี่เพราะว่า อยากจะมาดูที่นี่อยู่แล้วแล้วก็ค่อนข้างสถานที่ใกล้บ้านเพราะเดี๋ยวผมจะมีไปงานต่อ
แล้วเนี่ยอันเนี้ยมีแฟนๆฝากมาบริจาคด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เราเล่าให้ฟังหน่อยเรื่องโปรเจกต์นี้
ก็ความจริงโปรเจกต์นี้ก็ความจริงจุดเริ่มต้นมาจากผมนะก็ผมอยากจะ ปีนี้อยากจะมา มอบของให้กับน้องๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยให้กับเด็กๆแล้วก็ ความจริงเคยเห็น ที่พี่เขาเคยจัดเป็นโปรเจกต์ทำบุญวันเกิดอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่า เรามาทำร่วมกันกับแฟนๆนี่ก็น่าจะดี ทุกคนจะได้แบบส่งมอบความสุข มอบบุญให้กับน้อง
ก็ถือเป็นตัวแทนแฟนคลับเนาะที่มามอบของให้เรา
ๆใช่ครับ
สำหรับปีที่ผ่านก่อนปี23เนี่ยมีอะไรดีๆในปีที่ผ่านมาที่เราแบบประทับใจดีๆที่เกิดขึ้นบ้าง
ในปีที่ผ่านมาก็ สิ่งที่เกิดขึ้น ผมว่าดีทุกอย่างเลยมันแบบทำให้ผมแบบเติบโตไม่ว่าจะเรื่องแบบคอนเสิร์ตหรือว่าแบบงานต่างๆที่ผ่านเข้ามาอะไรเงี้ยก็มีแต่เรื่องใหญ่ๆทั้งนั้นเลยใช่ไม่ว่าจะแบบ Trinity คอนเสิร์ตอะไรเงี้ย
แล้วปีที่23ที่ผ่านไปเนี่ย อธิษฐานคาดหวังอะไรกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้
ก็หวังว่า ผมอยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วกันครับ ใช่แล้วก็อยากให้ตัวเองมีความสุขด้วยนะครับความจริงเดี๋ยวผมจะมีของขวัญชิ้นพิเศษอยากให้ทุกคนในวันเกิดด้วยอะไรเงี้ยก็ไปติดตามกันนะครับ
ความสุขของแจ็คกี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างที่แบบเล็กๆน้อยๆที่แบบทำรู้สึกว่ายิ้มได้อะไรอย่างเงี้ย
ความสุขของผมน่าจะเป็นแบบ รอยยิ้มของทุกคนเลยครับ รอยยิ้มของแฟนๆอะไรเงี้ย
เหมือนแต่ละปีเนาะวันเกิดเราก็จะเลือกแบบกลุ่มเปราะบางทั้งนั้นเลยมีไปสัตว์พิการก่อนหน้านี้ก็ไปบริจาคเลือดแต่ว่ากลุ่มเด็กอ่อนหรือว่าเด็กที่เหมือนแบบหลายๆคนคิดไม่ถึงอะอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากให้ความรักเราอยากมาให้ความสำคัญกับเขาเลย
ใช่ครับ
ก็เลยเลือกมาที่นี่
ความจริงผมเคยไป บ้านเด็กๆแบบเนี้ยเมื่อหลายปีที่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบถ้าปีนี้เราได้มาอีกอะไรเงี้ยก็น่าจะรู้สึกดีเพราะว่าเหมือนตอนนั้น เราไปแถวไหน จำไม่ได้กันเหมือนกันว่าแถวไหนแต่ว่าไปตอนนั้นไปทำบุญกับพี่ๆในมานายอะไรเงี้ย รู้สึกว่าแบบรู้สึกดีมากเวลาแบบได้ มอบอาหารให้น้องๆได้คุยกับน้องๆอะไรเงี้ย
วันนี้ได้คุยอะไรกันหรือว่าได้คุยกับทางแบบผู้ดูแลมูลนิธิว่าเขาขาดเหลืออะไรยังไงที่เราน่าจะเหมือนแบบเป็นกระบอกเสียงได้หรือว่าเหมือนแบบได้ชวนคนมาที่นี่ มาดูแล
ครับก็เหมือน ทุกวันนี้นะครับก็มีเด็กๆที่แบบยังไม่ พร้อมหมายถึงว่ายังไม่พร้อมได้รับการดูแลจากทางบ้านอย่างเงี้ยเขาก็จะส่งมาที่นี่อะไรเงี้ยผมว่า ก็ ความจริงอยากให้เอ็นดูน้องๆในบ้านแห่งนี้เนาะเพราะรู้สึกว่า คิดว่าเราสามารถจะทำให้น้องแบบพัฒนาแล้วก็โตไปอย่างมีคุณภาพได้อะไรเงี้ย
กับกระแสซีรีส์ที่มัน on ไปแล้ว
ครับ
เป็นยังไงบ้าง feedback จากแฟนๆเออนั่นแหละ
จะจบแล้วนะ ใช่ เหลืออีก
ประมาณ
หนึ่ง EP on วันที่29วันเกิดผมพอดีอะไรเงี้ย ก็ feedback ค่อนข้างดีนะรู้สึกว่าถึงจะเป็น ซีรีส์สั้นๆอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ทุกคนก็ให้ ความสนใจเยอะเลย
แล้วเดี๋ยวจะมีซีรีส์อีกอ่ะ
ไม่มียังไม่มีใช่
ไม่หรอแล้วมีโปรเจกต์อื่นให้ติดตามใช่ไหม
มีโปรเจกต์อื่นให้ติดตามแน่นอนเร็วๆนี้แบบจริง
เร็วๆนี้แบบเร็วๆนี้เลยว่ะ
ๆเร็วๆนี้แบบเร็วๆนี้ใช่
อ่ะ ก็เพื่อนๆเขาก็ออกมาเปิดบริษัทแล้วเนาะตัวเอกของตัวเองก็มีใช่ไหมเปิดบริษัท ยัง
ยังครับ
มีแผนนะ
ก็ เร็วๆนี้ครับ <laughs> เร็วๆนี้ที่อยากให้ทุกคนติดตาม
อ่ะสุดท้ายนี้ฝาก ผลงานฝากของแจ็คกี้เอง
ครับก็จะพูดเหมือนเดิมผมฝากตัวผมในอนาคตด้วยตอนนี้ผมยัง ไม่สามารถพูดอะไรได้เยอะมากก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามผมด้วยนะครับเร็วๆนี้จริงๆครับผม
โอเคอ่ะ insert ค่ะ
ใช่ยังพูดอะไรไม่ได้พูดได้อีกทีวันเกิด
เร็วๆนี้
ใช่เร็วๆนี้
ใช่
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้
เกือบแล้ว